มีคนส่งข้อความมาถามหมอนะคะว่าสามารถทำ allogeneic hair transplant ได้ไหม allogeneic hair transplant ก็คือเป็นการเอาผมคนอื่นนะคะมาปลูกให้ตัวเอง ซึ่งอันเนี้ยก็ก็เป็นเป็นอะไรที่คนถามเยอะเหมือนกัน ก็คือปัจจุบันแล้วเนี่ยจริงๆมันก็มี case report นะคะ ก็คือเป็นเคสตัวอย่างที่เขาทำก็คือว่า หมอไม่แน่ใจว่าเอาผมลูกมาให้พ่อ น่าจะเอาผมลูกมาให้พ่อ คือคนพ่อเนี่ยเขามีโรคประจำตัวบางอย่างนะคะ แล้วก็จำเป็นที่จะต้องรับประทานยากดภูมิคุ้มกันอยู่แล้วนะคะ ก็เลยทำให้ร่างกายของคุณพ่อเนี่ยไม่ reject ผมของลูก ทีเนี้ยคือหลักการพวกนี้คืออะไร แล้วทำไมส่วนใหญ่เราถึงไม่สามารถเอาผมคนอื่นมาใส่ศีรษะของเราได้นะคะ เพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยอะไรที่สารพันธุกรรมมันแตกต่างไปจากร่างกายของเราเนี่ยเขาก็จะพยายามดันออกนะคะ เขาจะถือว่ามันเป็นสิ่งแปลกปลอม ซึ่งมันเป็นกลไกทางธรรมชาติของร่างกายเราอยู่แล้ว ซึ่งสำหรับคนที่คิดว่าอ้าวอย่างเงี้ยเรายอมกินยากดภูมิเพื่อที่จะปลูกผมเพื่อเอาผมจากคนอื่นได้ไหม ซึ่งอันเนี้ยหมอก็คงจะไม่แนะนำให้ทำนะคะ เพราะว่าการรับประทานยากดภูมิเนี่ยเราก็เรียกว่าชีวิตก็เปลี่ยนไปเลยนะคะ เราอาจจะเอ่อไม่ควรทานอาหารดิบ แล้วก็การติดเชื้อสูงขึ้น ซึ่งถ้าเกิดเราโชคไม่ดีเนี่ยการติดเชื้อบางอย่างก็อาจจะทำให้เสียชีวิตได้ค่ะ